สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนใหม่ของนายโจ Biden เราจะมาดูกันว่านโยบายทางด้านเศรษฐกิจของนายโจ Biden นะครับ จะมีผลกระทบอย่างไรกับประเทศไทยบ้าง อีกข่าวหนึ่งนะครับ เราจะไปติดตามความก้าวหน้าของ High Speed เชื่อม สาม สนามบินนะครับ โดยจะมีการเวนคืนทางเข้าออกสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อลงเข็ม High Speed เชื่อม สาม สนามบิน รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกนะครับ โดยเป็นรายงานข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ นายมนตรีโสคติยานุรักษ์ผู้อำนวยการหลักสูตรวิทยาการการจัดการสำหรับนักบริหารชั้นสูงสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ได้กล่าวว่า นโยบายของโจ Biden ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่จากพรรคเดโมแครตถือว่ามีพื้นฐานนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่แตกต่างจากนายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันอย่างชัดเจน ทั้งนี้ Biden จะให้ความสำคัญกับนโยบายการค้าระหว่างประเทศ เพิ่มการส่งออกสินค้าซึ่งทำให้บรรยากาศการค้าของโลกมีความผ่อนคลายมากขึ้นแม้จะยังมีสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่ แต่จะมีแนวทางการเจรจาเพื่อให้ทั้งสองประเทศทำการค้าได้มากขึ้น รวมทั้งเศรษฐกิจสหรัฐมีขนาดใหญ่ที่สุดของโลก คือมีสัดส่วนประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก ดังนั้นเมื่อสหรัฐมีการใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ เน้นการเพิ่มการบริโภคเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจความต้องการสินค้าต่างๆในสหรัฐจะมากขึ้น กระตุ้นให้เกิดการผลิตและการจ้างงานอย่างต่อเนื่อง รวมถึงความต้องการนำเข้าสินค้าในสหรัฐมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสของประเทศไทยในการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐและจีน ซึ่งเป็นตลาดส่งออกสินค้าอันดับหนึ่งและสองของไทยได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามนโยบายของ Biden นะครับ ที่จะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำในสหรัฐเป็น สิบห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง จากเดิม เจ็ดจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง รวมถึงการปรับเพิ่มภาษีนิติบุคคลจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะมีส่วนสำคัญทำให้เกิดการย้ายฐานการผลิตบางอุตสาหกรรมออกจากสหรัฐมากขึ้นด้วย นายมนตรียังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าหลายบริษัทในสหรัฐจะกลับมาใช้นโยบายออกไปลงทุนภายนอกประเทศมากขึ้นโดยภูมิภาคหนึ่งที่บริษัทสหรัฐให้ความสนใจเข้ามาลงทุนคือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยทำให้เป็นโอกาสที่จะมีการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพิ่มขึ้นด้วย และนอกจากนี้โอกาสการเคลื่อนย้ายเงินทุนจากต่างชาติเข้ามายังภูมิภาค รวมทั้งประเทศไทยยังมีอยู่อีกมาก เนื่องจากธนาคารกลางสหรัฐยังใช้นโยบายการผ่อนคลายทางการเงินและอัตราดอกเบี้ยต่ำ ทำให้มีกระแสเงินทุนที่เข้ามาลงทุนในภูมิภาคนี้มาก ซึ่งบางส่วนการเคลื่อนย้ายของเงินทุนเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับตลาดเงินและตลาดทุน แต่อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการเข้ามาลงทุนจริงในภาคการผลิต ซึ่งหากสามารถดึงดูดการลงทุนจากบริษัทขนาดใหญ่ให้เข้ามาลงทุนในไทยได้ ก็จะสร้างโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวให้กับประเทศ ในขณะที่นโยบายดึงดูดการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศนะครับ หรือ เอฟ ดี ไอ ถือว่าเป็นนโยบายที่รัฐบาลควรส่งเสริมให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังในช่วงที่เศรษฐกิจอยู่ในช่วงการฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ที่การลงทุนของภาคเอกชนในประเทศยังมีข้อจำกัดและไม่ฟื้นตัวดีนัก โดยประเทศไทยยังมีจุดเด่นในการดึงดูดการลงทุนที่มาจากต่างชาติ ทั้งนี้นโยบายอย่างหนึ่งที่รัฐบาลควรจะสนับสนุนให้เกิดขึ้นคือนโยบาย Work from Thailand ซึ่งเป็นนโยบายที่สนับสนุนให้คนต่างชาติในกลุ่มที่มีศักยภาพเข้ามาทำงานและลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น โดยใช้จุดแข็งของประเทศไทยส่งเสริมการเป็นฮับในการลงทุนของไทยในภูมิภาค โดยใช้ข้อได้เปรียบในการดึงดูดเช่นในเรื่องความพร้อมของสาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อมกว่าหลายประเทศนะครับ แล้วก็ค่าเช่าสำนักงาน ค่าครองชีพที่ต่ำกว่า สำหรับสิ่งที่ต้องมีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มเติมและรองรับนโยบาย Work from Thailand คือโครงสร้างพื้นฐานในด้านการติดต่อสื่อสารที่จะต้องเร่งเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี ให้มีความพร้อมที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับการประชุมทางไกลและการติดต่อออนไลน์แบบเรียลไทม์ ซึ่งหากสามารถทำได้จะสามารถรองรับรูปแบบใหม่ของการทำธุรกิจในอนาคต ที่การเดินทางเพื่อประชุมสัมมนาในต่างประเทศจะหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายมนตรียังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าหากไทยมีความพร้อมในเรื่องนี้จะสามารถรองรับการเข้ามาทำธุรกิจและการลงทุนของต่างชาติได้ ซึ่งการเข้ามาตั้งสำนักงานของบริษัทต่างชาติและใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการทำธุรกิจในระยะยาว ซึ่งจะช่วยสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจจากนโยบายนี้ได้ สำหรับสถิติของการส่งเสริมการลงทุนนะครับของนักลงทุนต่างชาติทั้งหมดที่ยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้แก่ อันดับหนึ่งนะครับ ประเทศญี่ปุ่นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โครงการมูลค่าการลงทุน สามจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท สอง ประเทศจีน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โครงการมูลค่าการลงทุน สองจุดหนึ่งสอง หมื่นล้านบาท สาม ประเทศเนเธอร์แลนด์ หกสิบสอง โครงการวงเงินลงทุน หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท สี่ ประเทศสิงคโปร์ เจ็ดสิบหก โครงการวงเงิน หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท ห้า ประเทศไต้หวัน สามสิบเจ็ด โครงการวงเงิน เก้า พันสี่ร้อย ล้านบาท หก ฮ่องกง ห้าสิบห้า โครงการวงเงิน เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท และประเทศที่เจ็ดนะครับ สหรัฐอเมริกา สามสิบเอ็ด โครงการวงเงินลงทุน สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท เรามาต่อกันที่ความคืบหน้าของไฮสปีดเชื่อมสามสนามบินนะครับ โดยนายชยธรรมพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานประชุมคณะทำงานเร่งรัดการส่งมอบพื้นที่และรื้อย้ายสาธารณูปโภคโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้แทนกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนสำนักงบประมาณกระทรวงพลังงานกรมที่ดินกรมธนารักษ์สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบินจำกัดและการรถไฟแห่งประเทศไทยเข้าร่วมประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมกระทรวงคมนาคม ซึ่งการประชุมครั้งนี้นะครับเป็นการรับทราบการติดตามความคืบหน้าผลการดำเนินงานของคณะทำงานได้แก่การขอใช้พื้นที่ของกรมทางหลวงและการเวนคืนพื้นที่บริเวณทางออกสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นรูปแบบแนวเส้นทางของโครงการรถไฟความเร็วสูงขาออกจากสถานีสุวรรณภูมิไปยังอู่ตะเภาจะก่อสร้างอยู่ระหว่างโครงสร้างของโครงการรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์กับถนนต่างระดับขาเข้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของกรมทางหลวงและต้องมีการเวนคืนพื้นที่ในช่วงทางโค้งบรรจบกับทางวิ่งหลักโดยมีการเวนคืนพื้นที่หนึ่งไร่แปดสิบเก้าตารางวาซึ่งที่ประชุมเห็นชอบตามแนวทางดังกล่าว โดยเอกชนคู่สัญญาตกลงปรับรูปแบบโครงสร้างบริเวณจุดตัดทางระดับเพื่อให้สอดคล้องกับโครงสร้างทางยกระดับศรีนครินทร์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือสาย เอ็ม เจ็ด นะครับตามที่กรมทางหลวงออกแบบและนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้รับทราบความคืบหน้าปัญหาอุปสรรคและแนวทางดำเนินงานของฝ่ายรัฐได้แก่การรังวัดโฉนดที่ดินในเขตพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะมีการเวนคืนและการทำสัญญาจ่ายค่าทดแทนการเวนคืน ซึ่งการใช้ขอพื้นที่หน่วยงานรัฐในพื้นที่เวนคืนปลัดกระทรวงคมนาคมขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยประสานงานกับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ส่วนการโยกย้ายผู้บุกรุกในช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาจากทั้งหมดสามร้อยสองหลังได้ดำเนินการไปแล้วสามร้อยหลังนะครับและฝ่ายเอกชนได้ดำเนินการล้อมรั้วเพื่อป้องกันผู้บุกรุกแล้วและให้การรถไฟแห่งประเทศไทยติดตามตรวจสอบไม่ให้มีประชาชนบุกรุกเข้าพื้นที่อีกพร้อมทั้งให้รายงานต่อที่ประชุมในทุกๆเดือน ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าในโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตาม UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ